จองให้ดูนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งผมจะจองให้ดูผ่านแอปKrungthai Next นะครับ อัตราดอกเบี้ยสูงถึงนะ10อายุ 10 ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ย 3.4% อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 3% นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการจองกันแบบของจริงเลยนะ จองแบบจริงๆ จังๆ หักเงินจริงๆ จังๆ กันเลยนะครับ ซึ่งผมจองเองนะครับ ก่อนอื่นเข้าแอปก่อนนะ แอปKrungthai Next นะครับ ตัวแอปพลิเคชันไม่ให้แคปหน้าจอนะ ผมก็เลยต้องถ่ายจากมือถืออีกเครื่องหนึ่งมานะครับ เข้าแอปก็จะเห็นนะครับ หน้าตาแบบนี้นะ กดเข้าไปที่ บริการนะครับ เลือกไปที่บริการปั๊บ มันก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ ให้เลือกพันธบัตรออมทรัพย์นะครับ เลือกเลยปั๊บนี่นะครับ ข้างบนเนี่ยคือบัญชีจ่ายเงินนะครับ คือบัญชีออมทรัพย์ของเราเนี่ยแหละที่ใช้หักเงิน ข้างล่างคือพันธบัตรที่กำลังเปิดขายอยู่ณขณะนี้นะครับ มีรุ่นอายุ 5 ปี รุ่นอายุ 10 ปีนะครับ ผมเลือก 10 ปีแล้วกันเอายาวๆนะครับปั๊บ ข้างบนเนี่ยจะเป็นการนะลูกศรบอกว่าจะหักเงินแล้วนะครับ คราวนี้มาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ จองซื้อขั้นต่ำต่อคนคือ 1 หน่วย 1 หน่วยมัน100 1,000 บาทนะครับ 1 หน่วย 1,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 1 หน่วยจำนวนที่จองซื้อให้กรอกเป็นจำนวนหน่วย นะครับ เอา งบไปขั้นต่ำคือ 1,000 บาทใช่ไหม คุณมีงบเท่าไหร่ สมมุติมีงบ 10,000 ก็เท่ากับ 10 หน่วย นะมีงบ 50,000 นะครับ ก็เท่ากับ 50 หน่วย มีงบ 80,000 เท่ากับ 80 หน่วยนะครับ กรอกไป พอกรอกไปปั๊บ มันก็จะขึ้นรายละเอียดก่อนนะครับว่า คุณจำนวนที่จองซื้อเท่านี้นะครับ มูลค่าต่อหน่วยเท่านี้ มูลค่าการลงทุนเท่านี้นะครับ ใช่หรือไม่ นะครับ ข้าพเจ้าได้อ่านพร้อมทำความเข้าใจเอกสารก่อนซื้อพันธบัตรนะครับ เป็น เหมือนกับ แฟลชชีตนะเอกสารก่อนการลงทุนนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงยังไง เงื่อนไขแบบไหนจ่ายผลตอบแทน หรืออัตราดอกเบี้ยนะครับ ทุกๆ 3 เดือนวันเดือนไหนบ้าง ติ๊กตกลงปั๊บกดถัดไป ก็จะทำการนะ ขั้นสุดท้ายจะเป็นการดูรายละเอียดว่าจะหักเงินแล้ว นะครับ ยืนยันข้อมูล กดยืนยันข้อมูลปั๊บเป็นอันเสร็จสิ้นจะตัดเงินทันทีนะครับ ตัดเงินคุณทันที นะมีรายละเอียดบอกเก็บนะครับ บันทึกสลิปตัวนี้ลงเครื่องอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับ พันธบัตรรอนะครับ วันพรุ่งนี้รอวันที่ 22 สิงหาคม 2567 จะรู้ว่าคุณจะได้รับยอดตามที่จัดสรรไว้หรือไม่นะครับบางคนได้รับตามที่จัดสรรไว้บางคนไม่ได้รับนะครับคือได้ไม่ครบนะแต่ทุกคนน่ะได้แน่นอนได้รับการจัดสรรแน่นอนแค่ว่าจะครบตามวงเงินที่จองซื้อหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าผมจองซื้อไป2ล้านแต่จัดสรรได้จริงๆคือ1ล้านบาทนะครับอีก1ล้านก็จะคืนให้คุณในวันที่22สิงหาคมนั่นเองเพราะนั้นทุกคนได้กันหมดไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าตัวพันธบัตรตัวนี้เปิดให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการออมนั่นเองนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าพันธบัตรนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอท้ายคลิปวิดีโอนะครับให้ดูไปติดตามรับชมกันเลย ก่อนดูวิธีการจองซื้อเรามาแนะนำกันก่อนสำหรับใครเริ่มต้นไม่รู้จักพันธบัตรนะครับออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ2567 ครั้งที่2นะครับซึ่งวงเงินจัดจำหน่ายนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปวงเงิน 30,000 ล้านบาทระยะเวลาการจัดจำหน่าย 19 20 21 สิงหาคม 2567 นะครับตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับที่ธนาคารหรือผ่านแอปพลิเคชันของตัวแทนได้เลยนะครับรุ่นที่จะจำหน่ายมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันรุ่นอายุ 5 ปีนะครับสำหรับประชาชนอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3% รุ่นอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.4% และนะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรจะมีการเปิดจัดจำหน่าย 26-27 สิงหาคม 67 รุ่นเดียวคือรุ่นอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ย 3% นั่นเอง การจ่ายดอกเบี้ยนะครับพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นอายุ 5 ปีนะครับและพันธบัตรรุ่นอายุ 10 ปีจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พฤษภาคม สิงหาคม และพฤศจิกายนของทุกปีนะครับดอกเบี้ยจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ประกาศผลการจัดสรรส่วนนะครับพันธบัตรของนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับรุ่นอายุ 10 ปีจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนในวันที่ 26 ของเดือนกุมภาพันธ์และสิงหาคมของทุกปีนั่นเองวันครบอายุการไถ่ถอนของพันธบัตรแต่ละรุ่นนะครับพันธบัตรรุ่นอายุ 5 ปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอน 22 สิงหาคม 2572 พันธบัตรรุ่นอายุ 10 ปี SB 348B นะครับครบกำหนดไถ่ถอน 22 สิงหาคม 2577 พันธบัตรรุ่นอายุ 10 ปี SB 348C นะครับของนิติบุคคลไม่แสวงผลกำไรนะครับครบกำหนดไถ่ถอน 26 สิงหาคม 2577 นั่นเอง การทำธุรกรรมหลังการซื้อพันธบัตรนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ขายพันธบัตรก่อนครบอายุการไถ่ถอนได้นะครับโดยพันธบัตรรุ่นอายุ 5 ปี SB 298B นะครับและพันธบัตรรุ่นอายุ 10B SB 348B นะครับสามารถกระทำการได้ตั้งแต่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไป พันธบัตรรุ่นอายุ 10 ปีของนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับทำรายการได้ตั้งแต่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไป การโอนทางมรดกและแบ่งทรัพย์สินเนื่องจากการหย่าหรือการล้มละลาย การชำระบัญชี การใช้เป็นหลักประกันให้กระทำได้หลังวันที่ทำการซื้อ 2 วันทำการนั่นเอง ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ผ่าน internet banking mobile application และเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ ทุกสาขาของธนาคารกรุงไทยและอีก 5 ธนาคารหลักนะครับ ผู้มีสิทธิ์จองซื้อนะครับ บุคคลธรรมดาถือสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยสามารถจองซื้อได้วันที่ 19 20 21 สิงหาคม 2567 มีวงเงินจองซื้อ 25,000 ล้านบาท และการจัดสรรเป็นแบบ small lot first นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆ ทุกคนได้รับการจัดสรรแน่นอน แต่จะได้ตามวงเงินที่เราจองซื้อไว้หรือไม่นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้จองซื้อนั่นเองนะครับ จองซื้อขั้นต่ำนะ 1,000 บาท ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงในการจองซื้อนะครับ มี 2 รุ่นนะของประชาชนทั่วไป ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 5 ปีกับ 10 ปี นะครับ เรามาพูดคุยกันเรื่อง small lot first กันเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการจองซื้อพันธบัตรผ่าน Krungthai Next นะครับ กลุ่มที่1นะ การจัดสรรเป็นแบบ small lot first คือทยอยจัดสรรเป็นรอบๆหมุนเวียนจนครบผู้ซื้อทุกรายนะครับ โดยจัดสรรนะครับขั้นตอน 1,000 บาทนะ และทวีคูณครั้งละ 1,000 บาท ในกรณีวงเงินพันธบัตรที่จัดสรรในรอบสุดท้ายไม่เพียงพอที่จะจัดสรรให้กับผู้ซื้อทุกราย จะใช้วิธีการสุ่มแรนดอมโดยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อจัดสรรพันธบัตรในรอบสุดท้ายให้แก่ผู้จองซื้อจนครบวงเงินจำหน่าย ทั้งนี้ผู้จองซื้อจะต้องชำระค่าจองซื้อพันธบัตรทันทีโดยนะครับ จะประกาศผลการจัดสรรภายในวันที่ 22 สิงหาคม 2567 กรณีไม่ได้รับการจัดสรรพันธบัตรนะครับ เนื่องจากผิดเงื่อนไข หรือได้รับการจัดสรรไม่ครบตามวงเงินที่จองซื้อธนาคาร ตัวแทนจะจำหน่ายจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่ได้รับการจัดสรรเข้าบัญชีเงินฝากของผู้จองซื้อที่ได้แจ้งเอาไว้กับ นะครับ และรับชำระดอกเบี้ยและเงินต้นโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นใดภายใน 22 สิงหาคม 2567 นั่นเองนะครับ คือหลังวันทำการจองซื้อนะครับ 1 วัน 22 นะ สิงหา เงินที่ไม่ได้รับการจัดสรรก็จะถูกโอนเข้าบัญชีของคุณนั่นเองนะครับ